โอ้โห ดูไม้มงคล วันนี้สวยงามมากๆฮะ ดูใบของเขาเนี่ย ดูสี มันชมพูแบบแจ๊สสวยจริงๆนะ แล้วก็จะมีสีที่เป็นสีตัดนะ ก็เป็นสีออกโทนน้ำตาลเข้ม ออกไปทางม่วงดำซะด้วยซ้ำนะ สวยงามมากๆฮะ ก็เป็นหมากผู้หมากเมียทับทิมสยาม ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมไม้มงคลที่น่าปลูกน่าเลี้ยงอีกชนิดหนึ่งนะ ก็คือหมากผู้หมากเมียที่ชื่อว่าทับทิมสยาม คือหมากผู้หมากเมียเนี่ยมันจะมีหลากหลายสายพันธุ์มากหลากหลายชื่อมากนะ เพราะฉะนั้น แต่ละชนิดก็จะมีความโดดเด่นนะของ โดยเฉพาะสีของใบของเขานะ เนี่ยดูทับทิมสยามนะสีออกเหมือนทับทิมสวยมากๆนะฮะ ใครที่ชอบไม้โชว์ใบนะ ดูสวยๆงามๆแบบนี้ก็ เนี่ยฮะ น่าสนใจมากๆเลย เลี้ยงถ้าโดนแดดนะสีเขาก็จะกัดสีให้แบบเด่นชัดขึ้นมาเรื่อยๆนะ เนี่ยสีชมพูก็สวย สี ที่เป็นสีโทนเขียวเข้ม ออกน้ำตาลออกม่วง สวยจริงๆ ดูหลังใบฮะหลังใบก็ เนี่ย ข้างหน้าเป็นสีอะไรข้างหลังก็เป็นสีแบบนั้นเหมือนกันนะฮะ สวยสุดๆเลยฮะนะ นี่ ลายของแต่ละใบก็อาจจะไม่ไม่เหมือนกันนะ นี่ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายปลูกง่ายนะ ชอบแดด หรือว่าจะเลี้ยงในร่มรำไรก็ได้ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงร่มแบบร่มรำไรเนี่ย สีก็จะไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ แต่ถ้ากลางแดดเมื่อไหร่แล้วสีแบบมันกัดสวยมากๆเลย การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆฮะ ตัดยอดไปชำได้นะฮะตัดยอดไปชำ ส่วนที่เป็น ติดกับลำต้นเขาก็จะแตก หน่อออกมาใหม่นะแตกกิ่งออกมาใหม่นะอาจจะเป็นหนึ่งหรือสองหรือสามก็ได้แล้วแต่ นะก็ถือว่า ปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายนะ อ่ะวันนี้ก็พามาชมไม้มงคลสวยๆนะที่ชื่อว่า หมากผู้หมากเมียทับทิมสยามครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ